โอเคครับทุกคนสวัสดีครับนี่อยู่ใน construction ยู ไปโดดน้ำเฉยว่ายน้ำเล่นก่อนเออ เย็นดีเว้ย เดี๋ยววิดีโอนี้น่าจะจบนะครับสำหรับงานตัวนี้เดี๋ยวเราจะวางเป็นท่าเรือตรงนี้เนาะอ่า เป็นแบบว่าที่ขึ้นเรือนะครับผมเดี๋ยวจะต้องจ้างเครนนะครับผมเพราะว่ารถขุดไม่ถึงครับผมไปเฮ้ยเรามีเครนอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมซื้อเครนไว้อยู่ไม่ใช่เหรอเออเราจะจ้างทำไมเรามีรถเครนเป็นของตัวเอง เราจะเอาเป็นเครนมันมีเครนขนาดใหญ่เราไม่ต้องใช้เราเราใช้เครนขนาดอ่าขนาดกลางเนาะ ขนาดกลางนะครับผมเพราะว่าขนาดกลางเรายังไม่ซื้อเลย ไหนวะ อันนี้ไงซื้อมาเลยทั้งหมดสองแสนแปดโอ้โหคิดเล็บเลยนี่ว่าอือฮึ โอ้โห คือแบบ เอ่อ เศษอะเศษเงินอะเนาะท่านผู้ชมคือตอนนี้คือมีมีรถอะไรที่แบบพังๆบ้างวะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปหน้างานกันเลยไป ปื้อต้องจ้างเครนครับท่านผู้ชมครับวิดีโอสุดอ่าวิดีโอสุดท้ายต้องจ้างเครนครับผมเพราะว่า งานมันอยู่ไกลเนาะแล้วก็วิดีโอนี้จะเป็นงานเอ่อจะเป็นวิดีโอสุดท้ายของงานนี้แล้วนะครับผมน่าจะจบกันในคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับจะยมครับ ว่ากันไปครับผมเส้นนี้จะรถติดติดบ่อยมากนะเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ย เห็นไหมรถติดโคตรบ่อยนะเส้นเส้นเลี้ยวไปนี้ก็ติดครับติดติดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหมรถมันจะติดนะครับผม เห็นไหม รถแม่งชอบติดอะท่านผู้ชมเนี่ย ไปดิ ไม่ไปผมออกแล้วนะผมออกซ้ายแล้วนะ ผมออกซ้ายแล้วนะผมไปแล้วนะ เฮ้อรถคันใหญ่ๆครับผม รถคันใหญ่ๆครับไปแล้วนะเออไม่มีชนครับ ไม่มีชนไม่มีชน ไปครับผม โอเคเราจะไปเลี้ยวซอยหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ งานนี้มีทั้งรถอ่ารถขุดรถเครนรถเจาะเสาเข็มนะครับรถปูนนะครับโอ้โหมีแบบ มีแทบจะครบเลยอะ ครบครบคันเลยนะครับผม ก็จะขับง่ายดีนะรถคันนี้เลี้ยวแบบเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยอะ เลี้ยวแบบเลี้ยวหายอะท่านผู้ชมคุณผู้ชมรู้จักเลี้ยวหายไหมเลี้ยวแบบเลี้ยวแบบบุ๊บ คือแบบไม่มีการอ่าหักเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยวดีมากครับผม เสียงนิ่มอ่ะเสียงนิ่มมากอ่ะดูดูเลี้ยวโค้งนี้นะดูเห็นไหม โหเลี้ยวเป็นหายเพราะว่าล้อหลังมันเลี้ยวช่วยด้วยนะครับ อ่าโอเคครับผมก็จะจ้างเครนนะครับผม โอเคถ้าจ้างเครนก็ต้องวางขาเครนนะครับผม นี่ ปึ๊บ ขับยังไงวะเครนอะ ชืบเอาละเดี๋ยวเราจะเอามันต้องเอาอันที่มันไม่มีรูก่อนนะครับผม โอเคไม่มีเครนตั้งพื้นแล้วนะครับทุกคนต้องใช้เครนไอ้นี้อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวพาดูมุมมองของเครนแล้วกันนะครับ <laughs> มุมมองของคนขับเครนขับบ้าอะไร ขับเครน นี่ครับขับเครนครับผม อ้าวทำไมมันไม่ค่อยไอ้สลิงลงล่ะเฮ้ย มันมึนอะไรของมันเนี่ย อ๋อดึงอ๋อดึงลงมันก็จะลงโอ้โห ก็ว่าอยู่ดึงขึ้นก็จะขึ้น เนี่ยมุมมองของเครนนะ เออ โอเคถอยมา ติ๊ก อ้าวทำไมไม่ติ๊กอ่ะ ปึ๊บอ่าเกาะไป ฮึบ เออนั่นแหละโอ้โหเยอะจัดเลยล่ะนะตอนท่านผู้ชมเนาะ ปึ๊บยืดออกไปเรื่อยๆครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าถึงนะครับผม ผมคิดว่าถึงนะ โอ้ยเสียงไฮดรอลิกอื้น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 อยู่เลย นี่ อ่าถึง อันนี้เรายกขึ้นเลยครับผม ยกขึ้นแล้วหย่อนสลิงลงครับ แงบยกขึ้นแล้วหย่อนสลิงลงพอ แม่งมันไอ้ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรมัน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 ยืดช้านะครับผม อ่ายังไม่ถึงอีกก็เอาอีก ยังไม่ถึงอีกยกขึ้นอีกอ่าเห็นไหมจนจนเอาจนถึงอ่ะ ปึ๊บ อ่ายกขึ้นเกาะปั๊บเรียบร้อยเป็นไง ปืดทีนี้ก็หย่อนลงครับผม ยืดเร็วไหมเร็วไหมโคตรเร็วครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะที่พี่มาหาหนูอย่าเอาไปบอกกับใครนะ นี่ อย่าบอกอย่าบอกเฮ้ยโอ้ยืดสุดยังวะเนี่ยยังไม่สุดครับผมยืดมาอีกครับ โหนี่ขนาดเครนเล็กนะเนี่ย นี่ขนาดเครนเล็กนะทุกคน เฮ้ยผมทำไมมันมืดเร็วจังวะนี่ขนาดเครนเล็กนะเนี่ย โอ้โหมันจ้าซะเหลือเกิน ต้องมาขึ้นตรงนี้อีกโอ้อะไรวะ ยกขึ้นครับ ยกขึ้นแล้วเอาสลิงลงนะทั้งหมดหกอันนะครับทุกคน หกหกก็เป็นเก้าอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราจะเอางานนี้ให้มันเสร็จนะครับ เฮ้ยทำไมมันมีเวลาไอไอตัวหัวเคนมันวิ่งมันมี เขาเรียกว่ามีมีมีแสงมีไอไอนี่ด้วยวะ เออทำไมมันพิเศษจังวะ โอ้ยแม่งขับยากชิบหายเลย โอ้ย อะไรทำไมมันขับยากอย่างอย่างเงี้ย เอา ลงลงอันนี้ขึ้น อ่ะ ขับอย่างยากเลยท่านผู้ชม โอ้ยหนอบักฮามั้งไงเออโทษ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  โทษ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  โอ้ย ปึ๊บอ่ะอ่ะกูวางไม่อย่างนี้เลย ขับยากชิบหายไอ้บ้า ขับยากมากๆอ่ะ มันงงนะทุกคนมันงง อ่ะ โอ้โหโอเคตัดนะโอเคตัดโอเคตัดมาเหลือสามอัน อ่าตัดมาเหลือสามอันสามอันสามอันมาผมเปิดในจุดในนี้แล้ว นะครับผม คือมันจะง่ายขึ้น มันยากชิบหายเลย ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ปึ๊บวิ่งมา ปึ๊บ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 สีเขียวมันกดเลย มันยากชิบหายไอ้บ้า นิ่ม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 ปึ๊บปึ๊บเอ้ย เออนี่สีเขียวกดเลย สีเขียวนะนี่ ปึ๊บค่อยๆหย่อนลง ปึ๊บไปเลยโอ้โหเนี่ยผมหลงเลยเนี่ยผมหลงอย่างเงี้ย ไอ้นั่นก็ล่วงอีกโอ้ สีเขียวกดเลยนี่กดเลยผมกดเลยนะ ไอ้นั่นล่วงปะไม่ล่วงไม่ล่วง ยังดีนะที่ไม่ล่วงอ่ะ ปึ๊บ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  เฮ้ยมันทำโอ้โหมันยิ่งเล่นมันยิ่งยากอยู่เนี่ยมึงมันหลบเอ้ยกดเออนั่นแหละ ไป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  อันนี้ขึ้นอันนี้ลง ปึ๊บอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ช่างมันช่างมันช่างมัน ปึ๊บโอเค งานจบแล้วเอาอะไรวะ งานจบแล้ว ออกเลยมึงออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่งงานนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งงานนะ อ่าโอ้โหต้องไปหา เจ ซี บี ไว้อ่า ว่าที่ส่งงานอยู่ตรงนี้สวัสดีครับพี่ ลุง โอเคครับลุงโอเคครับ โอเคดูมาดูงานกันอ้าวเขาบอกให้เอาพี่หลอกพี่ดำดิ โอ้ว้าวโหดูนี่สิครับ โอ้ดูนี่สิครับโอ้โหนี่มันท่าเรืออะไรครับเนี่ย คุณผู้ชมจำวิดีโอแรกที่เราถ่ายรูปกันได้ไหม เราถ่ายกันตรงจุดไหนอ้าวโอ้โหดูดูดูมีคนมานั่งด้วย มึงนั่งสบายเลยเนาะ เราถ่ายกันจุดไหนคุณผู้ชมจำได้ไหม อ่าเราถ่ายกันจุดประมาณช่วงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูนะเอาถ่ายประมาณช่วงนี้ โอเคเดี๋ยวผมหารูปก่อนโอเคตัดอ่ะคือวิดีโอนั้นเราถ่ายตอนกันตอนกลางคืนเนาะ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะปิดเปิดให้ดูนะปั๊บปั๊บ ปั๊บที่เดียวกันไหม อ่าต้นไม้จำจำต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมนี่นี่ นี่นี่นี่ต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นนี้นี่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 เดี๋ยวขยับไปอีกขยับไปอีกอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้ โอ้โหก่อนแล้วหลังแม่ง ดูดิ โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนทำอันนี้หลังทำเออ ดูเป็นไง มีชีวิตชีวาขึ้นไหม โอ้โห สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเคไป เดี๋ยวเราไปปิดวิดีโอกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงาน ทำท่าเรือนะครับผมเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูสักหน่อยเวลายังเหลือเนาะ โอ้โหเดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปดูงานอื่นต่อ ขับเรือได้ปะเนี่ย โดดลงได้ปะ อะไรอะก็ผมเป็นคนทำอะเฮ้ยเบนซ์นี่หว่าเฮ้ย นี่เบนซ์หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่นี่หว่า โอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเฮ้ยมึงบีบแต่ทำไมน่ะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ เนี่ยตรงนี้ไงที่เราขุดดินกันอะอ่าตรงเนี้ย ขุดดินกันนะมึงก็นั่งกินอาหารตรงนี้ผมก็ขุดดินตรงเนี้ย <laughs> สวัสดีครับ